สำหรับโครงการบ้านระเบียงขาวนะคะ เฟส 2 วันนี้นะมีทั้งหมดด้วยกัน 7 แปลงนะคะ นี่ 7 แปลงนี้เนี่ยมีคน จับจองนะซื้อไปแล้วทั้งหมด 3 ดังนั้นเราจะเหลือแค่ 4 แปลงเท่านั้นนะคะ ใน 4 แปลงนี้นะราคาเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 800,000 ปลายๆนะคะ โดยที่ดินของเรานะจะ มีสาธารณูปโภคครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ น้ำไฟครบ จะไม่เหมือนที่ดินที่อื่นที่เขาอาจจะขายแล้วไม่มีสาธารณูปโภคให้ ไม่มีน้ำไม่มีไฟให้นะคะ อันนี้จะมีให้ครบแล้วเราทำยื่นอนุญาตก่อสร้างบ้านให้ด้วย โดยที่การซื้อที่ดินของเรานะคะ ลูกค้าจะต้องซื้อที่ดินนะแล้วก็ปลูกสร้างบ้าน โดยบ้านเนี่ยนะคะสามารถที่จะออกแบบใหม่ก็ได้นะคะ หรือจะใช้แบบมาตรฐานของบ้านเราก็ได้ อย่างด้านหลังเนี่ยจะเป็นออฟฟิศ จะเป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถจะใช้แบบมาตรฐานออกแบบใหม่ หรือมีแบบอยู่แล้วมาปรึกษาสถาปนิกเราก็ได้นะคะ โดยที่ดินของเราเนี่ยตอนนี้นะขนาดเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 59 ปลายปลายตารางวานะคะ เป็นขนาดเริ่มต้นนะคะแล้วก็ไปใหญ่สุดอยู่ประมาณ 90 กว่าตารางวานะคะ ในราคาที่จะรวมในส่วนของค่ารั้วนะคะ แล้วก็สนามหญ้าต้นไม้ใหญ่ 2 ต้นนะคะ เรียบร้อยแล้วน้ำไฟมีรวบรวมหมดแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้อง ซื้อที่ดินนะคะแล้วก็เพื่อปลูกสร้างบ้านเท่านั้น เราจะไม่ได้ให้ไป ซื้อที่ดินเปล่าทิ้งไว้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เราต้องการที่จะทำให้ โครงการบ้านระเบียงขาวเนี่ยเป็นโครงการที่ เป็นบ้านนะคะสำหรับให้คนเข้ามาพักอาศัย นะคะไม่ได้อยากให้เป็นที่ดินเว้นว่างเอาไว้ ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากต้องการที่จะมีบ้านนะคะ จะเป็นบ้านอยู่อาศัยเองปล่อยเช่านะคะ หรือว่าจะเป็นบ้านพักตากอากาศเป็นบ้านหลังที่ 2 ก็สามารถมาซื้อที่ที่ดินโครงการบ้านระเบียงขาวได้ มีไม่เยอะแล้วนะคะแค่ 4 แปลงเท่านั้นก็หมดแล้วนะคะ และของเราเนี่ยจะลักษณะจะเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว นะจะ เริ่มต้นที่ประมาณ 120 ตารางเมตรนะคะ จะเป็นพูลวิลล่าก็ได้ หรือไม่เป็นพูลวิลล่าก็ได้นะคะ และที่สำคัญนะใครที่อยากจะทำธุรกิจ อยากทำลักษณะของบ้านปล่อยเช่า เรามีทีมงานนะคะ บ้านระเบียงขาวจะมีทีมงานอยู่แล้ว เพราะว่าเฟส 1 2 3 ก่อนหน้านี้ที่เราทำเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะ เป็น โครงการทำบ้านแล้วก็ปล่อยเช่าไม่ได้ขาย แต่ก่อนจะทำลักษณะที่แบบไม่ได้ขายปล่อยเช่าอย่างเดียวนะคะซึ่งเพิ่งจะมีโครงการนี้โครงการแรกนะคะ ที่เราขายด้วยแต่เริ่มธุรกิจแบบเนี้ยนะคะ เป็นธุรกิจที่เราถนัดอยู่แล้วนะไม่ว่าจะปล่อยที่ดินนะคะ เพื่อให้ลูกค้าซื้อบ้านซื้อที่ดินแล้วปลูกสร้างบ้านแล้วก็ไปปล่อยเช่านะคะ แล้วก็ในลักษณะของธุรกิจที่เป็นรับสร้างบ้าน ลูกค้ามีที่ดินให้เราไปสร้างอันนี้เราก็ทำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของการทำงานรับสร้างบ้านหรือการสร้างบ้านบนที่ดินเนี่ยเป็นอะไรที่บ้านระเบียงขาวถนัดอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นใครสนใจนะคะ 4 แปลงเท่านั้นนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ LINE แอดระเบียงขาวนะคะ ถ้าใครสนใจนะ หรือว่าจะมาคุยกับที่ออฟฟิศที่นี่ด้านหลังนี้นะคะ แล้วมาคุยกับสถาปนิกก็ได้นัดเข้ามาก่อนเพื่อที่จะได้ปรึกษากันเรื่องแบบบ้านนะคะเรื่องทำเลเรื่องราคาพร้อมยื่นกู้สินเชื่อให้ด้วยใครอยากปล่อยเช่าสามารถให้ทางเราเนี่ยนะคะทีมงานของบ้านระเบียงขาวเนี่ยบริหารจัดการปล่อยเช่าให้ได้เพราะที่นี่ก็มีบางหลังเหมือนกันนะคะที่ซื้อแล้วให้เราบริหารปล่อยเช่าให้เราก็สามารถที่จะเอาลูกค้าเนี่ย มาลง ในบ้านหลังนั้นๆได้ซึ่งส่วนใหญ่กลุ่มเรากลุ่มลูกค้าเลยส่วนใหญ่ 99% เลยนะคะชาวต่างชาติเกือบหมด น้อยมากที่จะเป็นคนไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจธุรกิจนี้อยากมีบ้านพักตากอากาศที่หัวหินนะคะแล้วก็ไม่วุ่นวายในเมืองด้วยสนใจติดต่อมาได้ที่ที่ดินของโครงการบ้านระเบียงขาวเลยนะคะที่ LINE แอดระเบียงขาว นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ